สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.จัดทำโดยกองการเจ้าหน้าที่ ทำงานกับเราดีอย่างไร มาชมกันเลยนะครับ ผู้บริหารของเรา นายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์เลขาธิการ นายสุรชัยยุทธชนะรองเลขาธิการ นายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการ และนายปรีชาลิ้มถวิลรองเลขาธิการ ภารกิจของเราสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2518 โดยมีภารกิจหลักคือการจัดที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกรที่มีที่ดินทำกินไม่เพียงพอ ผู้ไร้ที่ดินทำกิน และสถาบันเกษตรกรได้เช่า เช่าซื้อเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร รวมถึงสนับสนุนเงินทุน การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งเรามีวิสัยทัศน์และพันธกิจดังที่ปรากฏดังต่อไปนี้ เรามีวัฒนธรรมองค์กร Aero Smart องค์การแห่งความน่าเชื่อถือ พร้อมทั้งค่านิยม โปร่งใส เป็นธรรม มุ่งผลสัมฤทธิ์ และมีจิตบริการ โครงสร้างองค์กรของเรา เลขาธิการสปก.รองเลขาธิการสปก.ผู้ตรวจราชการกรม และการบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค ซึ่งส่วนภูมิภาคของเรามีทั้งหมด 72 จังหวัด รายละเอียดดังที่ปรากฏต่อไปนี้ สายงานหลักของเรามี 2 ประเภท 1. ประเภทวิชาการ นักวิชาการการปฏิรูปที่ดิน นิติกร นักวิชาการเงินและบัญชี วิศวกรการเกษตร วิศวกรสำรวจ ประเภททั่วไป นายช่างสำรวจ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี หากท่านเข้ามาทำงานกับเรา เรามีเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพ Career Path หลากหลายเส้นทางด้วยกัน โดยขอยกตัวอย่าง ประเภทอำนวยการ และประเภทเชี่ยวชาญ โดยท่านสามารถศึกษาจากคู่มือ Career Path ของเรา และเดินทางตามแผนที่เราวางไว้ เพื่อให้ถึงเป้าประสงค์ในวันข้างหน้าของคุณ และก้าวหน้าแน่นอนครับ ความท้าทายในสายอาชีพราชการ โอกาสที่คุณจะได้สร้างทุกๆโครงการที่คุณดูแล ทุกแผนงานที่คุณผลักดัน คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน งานราชการไม่ใช่แค่ความมั่นคง แต่คือสมรภูมิแห่งปัญญาที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเองในทุกๆวัน ทุกๆการลงนามของคุณ หมายถึงโครงการที่มีคุณค่า หลายพันล้านที่จะเกิดขึ้น ทุกความเห็นของคุณในที่ประชุม จะกลายเป็นกฎหมายที่คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของเรา คุณจะมีส่วนร่วมในการรักษาพื้นที่สปก.เพื่อให้การใช้ประโยชน์ที่ดินเป็นไปอย่างยั่งยืนและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรและประเทศชาติอย่างสูงที่สุด สิ่งอำนวยความสะดวก Facility เรามีห้องประชุมที่ทันสมัย มีโรงอาหารที่แสนถูกและแสนอร่อย ร้านค้าสวัสดิการ และมีหนำซ้ำเรากำลังจะมีตึกใหม่ สำนักงานแห่งใหม่ ให้คุณได้มาปฏิบัติงานอย่างสะดวกสบาย รวมถึงอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน รอให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ คุณคงรู้จักเราบ้างแล้ว ถ้าหากคุณสนใจ หรือมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ นักเปลี่ยนแปลง นักคิดเชิงข้อมูล นักประสานสิบทิศ มาร่วมงานกับเรา เรายินดีต้อนรับคุณและรอคุณเสมอ เพียงแค่คุณเลือกเรามาทำงานกับเรา เป็นพี่น้องกับเรา เพื่อพัฒนาประเทศชาติ พัฒนาองค์กร รวมถึงพัฒนาพี่น้องเกษตรกรของเรา และหวังว่าเราจะได้เจอคุณในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ